CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน เข้าเกมกันได้บ้างไหมครับ ตั้งแต่เมื่อวานวันพฤหัสที่ผ่านมาหลังจากตัวเกมปิดอัปเดต เปิดมาได้แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ อ้าว ตอนนี้เข้าได้แล้วนะครับทุกคน และเซิร์ฟเวอร์เขาก็มีการขอโทษมาด้วย เขาบอกว่ามีการจำกัดเกี่ยวกับ การใช้งานของผู้เล่นที่ดาวน์โหลดมากเกินไปนะครับ เขาก็จำกัดมีตั้งขีดจำกัดไว้เป็นนโยบายของเขาเอง แล้วเขาก็โพสต์ขึ้นมาว่า ถ้าหากเจอ เจอเหตุการณ์ที่มีข้อความ แบบนี้ก็ให้กด retry เพื่อขอการเชื่อมโยงใหม่นะครับ น้องๆหลายคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ เพราะว่านานๆจะมีครั้งหนึ่งครับ แต่ก็ ไม่หนักขนาดนี้นะ <laughs> วันพฤหัสหลังจากเกมปิดอัปเดตเขาก็จะ มีอาการแบบนี้แหละครับ มีอาการคล้ายๆกัน ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเฉพาะที่เรานะ ที่ต่างประเทศเขาก็เป็นเหมือนกันครับ เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเขาก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็ ตอนนี้ วันนี้ภายในวันนี้ถ้าเข้าเกมยังไม่ได้ก็ ผมคิดว่า ทีมงานโคนามิเขาก็คงจะปรับปรุงแล้วก็แก้ไขกันภายในวันนี้แหละครับ อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะครับ แล้ว ตัวเกม มีการน่าจะนะน่าจะมีการขอโทษทุกคนด้วยการแจกเงิน จี พี อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ผมเข้าเกมเวลา เจ็ดโมงห้าสิบ นาที เจ็ดโมงเช้าห้าสิบ นาทีของวันที่ สิบสอง มกราคม เข้าได้แล้วนะครับทุกคน เมื่อเช้าตอนเช้าเช้าตอน เจ็ดโมงนิดๆยังเข้าไม่ได้อยู่นะ ถ้าขึ้นข้อความ บอกว่าเข้าไม่ได้ error อะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ น้องๆหลายคนข้อความเข้ามาหาผม ถามว่าทำไมเกมผมผมเข้าเกมไม่ได้นะครับ ก็หลังจากวันพฤหัสมันก็จะเป็นแบบนี้ บ่อยๆ แล้วก็แต่ไม่ไม่มีอาการหนักขนาดนี้นะ ไม่หนักขนาดนี้ครับ <laughs> คือ วันพฤหัสที่ผ่านมานี้เมื่อวานนี้คืออาการหนักจริงๆแหละ นะ เพราะว่าเกมเขา สัปดาห์ก่อนเขาไม่ได้อัปเดตข้อมูล ก็อัปเดตเพียงนิดเดียวชั่วโมงชั่วโมงกว่านะ สัปดาห์นี้ก็เลยอาการหนักหน่อยนะครับ แต่สัปดาห์ต่อไปก็คงไม่มีอาการหนักขนาดนี้นะ ผมคิดว่าประมาณนั้นแหละ โอเคครับ คลิปนี้พาทุกคนเข้ามา รับของรางวัลกัน เช้าวันนี้ ตื่นมาก็มากดรับ เอ เอฟ ซี Champions League ได้อะไรกันบ้าง ไปดูกัน นี่มันจะเป็นประมาณนี้ทุกคน นี่ ถ้าเป็นประมาณนี้นะ ไม่ต้องตกใจครับ ก็เดี๋ยวคงเขาคงแก้ไขละ เพราะว่าเขาตั้งขีดจำกัดของเซิร์ฟเวอร์ไว้นะ จริงๆตอนเช้าไม่น่าจะมีคนเข้าเยอะเนาะ ก็อดทนกับพี่โคหน่อยแล้วกัน นะครับ น้องๆที่เข้ามาเล่นเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะ ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหัวเสีย อย่าเพิ่งเลิกเล่นไปละนะครับ ก็ขอตั้งคลิป ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่า กลับมาเถอะพี่โค ทุกคนให้อภัยแล้วนะครับ โอเค ทุกคน มันเข้ายากหน่อย แต่ก็เข้าได้ ก็กด retry ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสักพัก ตัวเกมก็คงจะแก้ไข นี่ เข้าบางคนเข้าได้ แต่กดรับของรางวัลไม่ได้ อาการก็จะเป็นประมาณนี้ทำให้เราเบื่อนะ ทำให้เราเบื่อ ก็หาอะไรชั่วคราวเล่นไปพลางๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวสัก ภายในวันนี้ผมคิดว่าภายในวันนี้ก็คงจะดีขึ้นนะครับ โอ้อาการแบบนี้ไม่ไหวฮะ ต้องถอยออกก่อน ต้องถอยออกก่อน โอเคครับทุกคน ก็คลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปต่อไม่ไหวแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากลับมาเปิดของรางวัลกัน ล่าโมฮัมเหม็ดซาร่ากันครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน ใครที่ยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ขอให้ตัวเกมกลับมาไวๆนะครับ สวัสดีครับ บาย